แม่แปลกใจลูกไม่กลับบ้านนานมาหาอีกทีมีเซอร์ไพรส์ใหญ่แต่ชาวเน็ตหลุดโฟกัส แม่แปลกใจลูกไม่กลับบ้านนานมาหาอีกทีมีเซอร์ไพรส์ใหญ่แต่ชาวเน็ตหลุดโฟกัส อีกหนึ่งคลิปไวรัลที่ชาวเน็ตต่างกำลังสนใจในขณะนี้ หลังจากที่ผู้ใช้ TikTok account คอยกร ได้โพสต์ภาพการเจอกันของคุณแม่กับลูกชาย ที่คนลูกต้องห่างจากบ้านไปไกลและไม่ได้กลับมาหาแม่บ้างเลย แต่จุดนี้ชาวเน็ตหลายคนบอกเลยว่าหลุดโฟกัสไปมาก เพราะต้นโพสต์ระบุว่าตนเองได้เป็นคุณย่าสมใจแล้ว โดยคลิปดังกล่าวมียอดดูไปแล้วกว่า 4 ล้านครั้ง ซึ่งในคลิปเป็นลูกชายห่างจากบ้านไปนาน ถือพวงมาลัยมากราบเท้าแม่ที่บ้าน ทางแม่ก็เอามือลูบหัวด้วยความเอ็นดู จากนั้นก็มีการคุยกันตามพ่อลูกที่ไม่ได้เจอกันนาน และดูจากสีหน้าคุณแม่ก็รู้เลยว่าดีใจแค่ไหนที่ลูกชายกลับมาหาในครั้งนี้ ทว่าความดีใจที่ได้เจอหน้าลูกในครั้งนี้ คุณแม่กลับโดนเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ เพราะเจ้าลูกชายได้พาหลานมาให้คุณแม่อุ้ม ซึ่งหญิงสาวคนหนึ่งได้อุ้มเด็กอ่อนมาให้คุณแม่ แน่นอนว่า คุณแม่ทั้งช็อกและดีใจไปด้วยในคราวเดียว ที่สุดท้ายคุณแม่จะได้เป็นคุณย่าสมใจ แม่ก็อุ้มเด็กด้วยความเอ็นดูส่วนลูกชายกับหญิงคนนี้ก็กราบแทบเท้าแม่ มอบของขวัญที่ดีที่สุดที่ลูกคนหนึ่งถึงจะหาได้ ด้านไพลินสิริมั่วคุณแม่และคุณย่าในคลิปเฉลยเรื่องราวทั้งหมดว่า ก่อนหน้านี้ค่อนข้างงงมากว่าลูกชายไม่ค่อยมาหาแม่เลย ทั้งที่ปกติมาเยี่ยมแม่เป็นประจำ พอในวันนี้ลูกมาหาถึงรู้ความจริงว่า ลูกชายมีหลานที่ไม่กล้าบอกเพราะกลัวแม่เสียใจ พร้อมกับกราบเท้าขอโทษแม่ ซึ่งแม่ก็ยอมรับว่าไม่โกรธเลยดีใจด้วยซ้ำที่ฝ่ายหญิงไม่คิดทำแท้ง จู่ๆกลายเป็นคุณย่าไม่ทันตั้งตัว แต่สิ่งที่ทำให้ชาวเน็ตต่างหลุดโฟกัสก็คือ คุณแม่อายุเท่าไรเพราะหน้าตายังสาวและสวยเปล่งปลั่งมากๆ ซึ่งคุณแม่ไพลินก็ตอบว่าอายุ 40 กำลังจะ 41 ปี ทั้งนี้หากย้อนไปดูคลิปเก่าๆ ของคุณแม่ไพลินก็พบว่าคุณแม่เคยตอบถึงเรื่องความสวยกับชาวเน็ตที่มาถามว่าเป็นเพราะนวดหน้าทุกวัน อย่างไรก็ตามยังพบอีกว่าคุณแม่ไพลินได้เปิดร้านอาหารชื่อ เพลินไพลิน อีกด้วย